สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมสำหรับพวกเราชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ร่มบินไทบ้านที่ทุกคนรู้จักกันดี วันนี้จะพามาชมการรีวิวร่ม BGD LUNA2 ร่มสีสวยสุดแจ่มแห่งปี โอเคฮะภาพรวมทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
สวัสดีครับเมื่อกี้เราได้ดูร่ม ตัวสีแดงไปแล้วเนาะ มา ไซส์20นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนปจูน นะครับ สีเขียว นี่เจ้าของครับพี่แป๊ะครับ วันนี้เรามาส่งมอบร่มกันครับ แล้วเดี๋ยวจะทดลองดึงร่มดูนะครับ ไซส์20เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ
มาเริ่ม unboxing กันเลยฮะ ซึ่งอย่างแรกที่เห็นก็คือกระเป๋าใส่ร่ม โดยภายในนะฮะก็จะมีอะไหล่ในการซ่อมร่ม เช่นสายร่ม สติกเกอร์ แล้วก็พลาสติกต่างๆ นอกจากนี้นะฮะยังมีกรวยลมแล้วก็เสื้อ BGD แถมมาให้อีกด้วย และนี่เลยฮะร่ม BGD LUNA 2 สีสวยสุดแจ่มแห่งปี ซึ่งทีมงานนะฮะก็ได้สั่งมาพร้อมกัน 2 สี ได้แก่สีแดง Mars แล้วก็สีเขียว Neptune ได้เวลายกร่มครับ สีสวยแค่ไหนเชิญรับชม จากที่ได้ลองยกร่มดูก็เป็นร่มที่ควบคุมง่ายมากๆฮะ แรงยกดี กินลมดี ก็น่าจะบินได้แบบสบายๆ เอาละฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาบินทดสอบกันเลย ก็บินกันตอนลมแรงๆนี่แหละฮะ จะได้รู้อาการของร่มว่าเป็นอย่างไร ไปแล้วฮะสำหรับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่านักบินใหม่บินทีไรไม่ร่มขาดก็ใบแตกวันที่ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอ200 HF ของร่มสีสวยสุดแจ่ม BGD LUNA2 สี Mars เมื่อขึ้นมาแล้วนะฮะก็มาบินทดสอบความคล่องตัว ลมแรงแบบนี้อาการจะเป็นอย่างไร จะต่อด้วยการเปิดทริมเพื่อดูความเร็วสูงสุดของร่มว่าจะทำได้เท่าไหร่ แต่รู้สึกเหมือนว่านะฮะทริมกดเปิดยากมากๆครับ ด้านซ้ายเปิดได้ แต่ด้านขวานะฮะเปิดไม่ได้ ไม่ทำไมมันเปิดไม่ออก ก็พยายามกันต่อไปครับ
ริมด้านขวานี่ปรับไม่ได้ไหม แน่นมากเลย
เดี๋ยวขอลองกันอีกสักตั้ง แม่ทำไมมันยากจัง กดจนปวดนิ้วหมดแล้วนะฮะเนี่ย สรุปเปิดทีมไม่ได้ครับ งั้นก็ landing ให้ทีมงานช่วยดูกันดีกว่า
การบิน test วันนี้นะครับ ปัญหาที่เราเจอในร่มตัวนี้นะครับ ก็คือการเปิดปิด trim นะครับ เนี่ยครับตัวที่กดตัวนี้ครับ มันคมนะครับ เปิด trim ไม่ได้นะครับ เปิดไม่ออก แต่อย่างเงี้ยตอนบินเนี่ยมันจะมีแรงกดของมันอยู่เพราะเราเปิด ถ้ามันเข้าไปอยู่ สมมุติว่ามันเนี่ยมันหลุดเข้าไปอยู่ในร่องนี้ครับนี่อย่างนี้ครับ เนี่ย ติดเลยครับ กดยังไงก็ไม่ไปครับนี่กดก็ไม่ออก แข็งมาก นี่ครับ ไม่ออกเลยครับเนี่ยไม่มาเลย แม้จะมาแล้วก็จะติดครับเนี่ยกดได้แต่ดึงนี่ไม่ไปเลย
ติดขอบปรับ trim ไม่ได้
ติด ปรับที่ไม่ได้เลยจะติด เนี่ยครับ ติดมากเลยเนี่ยครับ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
จริงๆมันอาจจะมีช่องว่างด้านข้างเยอะเกินไปครู
ใช่ครับช่องว่างตรงเนี้ยมันเป็นช่องว่างเยอะไป เวลาดึงมันก็ไม่มาไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะเพราะมันติดมันฝืด นี่ครับ ปัญหาที่เจอก็ตรงนี้ที่เดียวตรงนี้ครับ แต่ว่าต่อไปยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาบอกกันอีกนะครับ
จากปัญหานี้นะฮะเราก็ได้สอบถามไปยังผู้ขาย ซึ่งได้คำตอบกลับมาว่าให้ปรับทิมในตำแหน่งกึ่งกลางก่อน เป็นไปได้ครับว่าตำแหน่งอาจจะอยู่ไม่ตรงทำให้เปิดทิมยาก เนื่องจากมุมของสายนะฮะไปติดด้านใดด้านหนึ่ง จึงทำให้น้ำหนักไม่สม่ำเสมอ ข้อแนะนำก็คือให้บีบคลิปหนีบให้อ้ากว้างที่สุด แล้วดึงไปยังตำแหน่งปิดทิมจนถึงโคน และจัดให้อยู่กึ่งกลางมากที่สุด หลังจากนั้นนะฮะให้บินตำแหน่งนี้ไป 1-2 ไฟล์เพื่อลดน้ำหนัก จากนั้นก็เปิดปิดทิมได้ตามปกติ ซึ่งส่วนตัวของผู้ขายไม่พบปัญหานี้โอเคฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบกับร่มอีกตัว จะมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่า
ปัญหาคืออะไรครับ
การเปิดทีมครับ
เปิดยากใช่ไหม
ต้องนุนต้องเข็นให้มันหน่อย นี่กด ต้องเข็นให้มันด้วยได้อยู่ เนี่ยเปิดทีมหมดละ
ลองปิดดิ ปิดให้สุดเลย ได้ไหม
แข็ง สองไม้เดี๋ยวมั้ง
แข็งใช่ไหม
ได้อยู่ทั้งนี้ได้อยู่
<laughs> ดึงให้สุดแล้วลองเปิดไหมกันนะ ยากไหมกด
ได้อยู่ แต่ต้องรุ่นให้มันจักหน่อย โอ้
ยากวะ
แข็ง
แข็งไง
ได้เอาบอสสุดเข้าร่องแล้วเรียบร้อยเลย
<laughs>
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยนี่เข้าร่องแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว เนี่ยไม่ขึ้นแล้ว
เออ
ดึงก็ไม่ลงแล้วครับ
โอ้เข้าร่อง
ใช่
นี่คือปัญหาเลย
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมาถ่ายดู
นี่ครับนี่เข้าร่องเลย
นี่
ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องออกจากร่องก่อน
เรียบร้อยแล้ว
นะ
นี่ครับเข้าร่องจบครับ
เวลาบินนี่แหละ ที่เคลียร์ไม่ได้เลย
โอ้ ไม่ใช่เข้าร่องธรรมดาครู ฟันมันเกี่ยวไว้
ควันแทงทะลุเลย
ฟันแทงทะลุ
อ๋อ
ฟันมันแทงทะลุมันเลยไม่ไป
ดึงขึ้นดึงลงก็ไม่ได้แล้ว เดี๋ยว
ต้องออกขึ้นอย่างเดียว
เนี่ย
นี่เห็นไหมนี่รอยเห็นไหม นี่รอยเนี่ยแทงนี่นะ
ฟันมันแทง
อ่าฮะนั่นแหละครับ
นี่ครับมีปัญหา
ฟันไม่กลับ
ปัญหาเลย
ฟันมันคมฟันของใหม่ฟันคม
โอเคฮะเมื่อเราทราบปัญหาก็ทำการแก้ไข จากนั้นก็ทำการขึ้นบินทดสอบอีกรอบ ไฟล์นี้นะฮะต้องเปิดทีมให้จงได้ สำหรับรอบนี้นะฮะก็เปิดด้วยการบิน low pass กันครับ ลมแรงแบบนี้ร่มตัวนี้จะควบคุมง่ายหรือเปล่า เอาละฮะได้เวลาเปิดทริมให้หมดเพื่อดูความเร็วสูงสุดของร่มซึ่งรอบนี้ก็เปิดได้ฮะแต่ต้องใช้แรงกดมากสักหน่อยเมื่อเปรียบเทียบกับร่มรุ่นอื่นๆคาดว่าพอเปิดปิดไปสักพักก็จะกดง่ายขึ้น ไปฮะมาชมความเร็วสูงสุดที่ทำได้ซึ่งวันนี้นะฮะลมแรงเมื่อบินตามลมความเร็วก็จะประมาณนี้ มาบินสวนลมกันบ้างความเร็วจะลดลงเท่าไหร่ตามไปชมกันเลย เอาละฮะก่อน landing ก็มาโยกกันอีกสักหน่อยภาพรวมทั้งหมดในการบินทดสอบร่มตัวนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรค่อยลงมาสรุปกันด้านล่าง
หลังจากบินลูน่า 2 ไซส์ 20 ลมแรงขนาดนี้ครับ ลมแรงมากนะครับ ดูต้นไม้ครับ ดูธงครับสะบัดด้วย รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ๋อความประทับใจแรกนะครับ เรื่องของการสู้ลมเนี่ย ถือว่าเป็นร่มที่สู้ลมได้ดีนะ มันสู้ลมแบบว่าแทบจะไม่รู้สึกว่ามันมีลมเลยด้วยซ้ำคือพูดง่ายๆว่าเวลาโดนลมเนี่ย จะนิ่มๆมีความนิ่มนวล นะครับ ไม่น่ากลัวเลย เป็นร่มที่เป็นมิตรมากๆสองเรื่องของ ความเร็ว เดี๋ยวให้ดูครับว่าเร็วขนาดไหนแต่ความรู้สึกนี่ก็รู้สึกว่าโอเคนะครับ เวลาเราบินสวนลมโอเคมันช้าหน่อยเพราะลมแรง แต่พอเราบินตามลมเนี่ย ก็ถือว่าเร็วนะ ไม่น่าเกลียดเลย ถือว่าเป็นร่มที่โอเค
เหมาะกับมือใหม่ไหม
และที่ ใช่ มือใหม่ก็เหมาะครับ มือโปรก็เหมาะ feeling ในการควงในการ ดูความคล่องตัวอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะฮะ แต่ต้องเปิด trim ให้ซะหน่อย ถ้าเกิดไม่เปิด trim นี่ร่มมันจะค่อนข้างช้านะครับ เปิด trim ปั๊บก็โอเคเลยฮะ feeling ได้ แต่ที่สำคัญครับ การ take off การ landing นี่ง่ายมาก ง่ายมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นร่มที่ ว่าจะว่า basic ก็ได้นะ คือเป็นมิตรกับทุกๆคนเลยเนาะ
ครับใช่ครับ
ถือว่าโอเคครับ สุดยอดครับ
ไปกันต่อฮะคราวนี้บินทดสอบร่มอีกตัวโดยครูฝึกศิษย์กาฬสินธุ์สุดยอดครูฝึกไทบ้านผู้มีวิทยาทานสอนฟรีบินฟรีไม่ต้องเสียสตางค์วันนี้ใช้เครื่อง3ล้อ VR 150 พอยร่มสีสวยสุดแจ่ม BGD LUNA2 สีเนปจูน ลงมา touch and go ครับ ต่อด้วยการบิน low pass โอเคห้ามบินแล้วจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปถามครูฝึกกันดีกว่า
ลูน่า 2ครับ ไซส์20สีเขียว บิน3ล้อ
เร็วครับวิ่งตามลม
3 ล้อ VR ช่างตีนะครับ VR 110 ของช่างตีมาใส่3ล้อ
ทันหรือเปล่า
บินกับลูน่า 2ผมน้ำหนัก85 3ล้อหนักอีก37
ไม่อยากจะลงเลยครับ
แรงยกดีมากเลยครับอัตราร่อนดี มันเยี่ยมมากครับ
จัดต่อด้วยเจ้าของร่มฮะพี่สุรพลนักบินใหม่จากมหาสารคามหรือฉายา The Iron Man บินร่มตัวนี้แล้วเป็นอย่างไร เชิญรับชมครับ
สวยงามครับ ไป ไปครับไป ไปเลย สวยครับพี่สวยมากสวยมาก สุดยอดครับสุดยอด ขึ้นสวยมากขึ้นสวยมาก
ซึ่งภาพรวมของร่มตัวนี้พี่สุรพลเขาบอกมาว่าบินดีบินง่าย สีสวยถูกใจมากๆครับ ไปกันต่อด้วยเจ้าของร่มอีกคนห้าเขาคือพี่แป๊ะนักบินใหม่จากชัยภูมิ บินร่มตัวนี้แล้วเป็นอย่างไร เชิญรับชมครับ ซึ่งภาพรวมของร่มตัวนี้พี่แป๊ะก็บอกมาว่าบินดีบินง่าย แต่รู้สึกว่ายังเร็วอยู่นิดนึง ภาพรวมทั้งหมดก็ถือว่าโอเค ชอบครับผม และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของร่ม BGD LUNA 2 ร่มสีสวยสุดแจ่มแห่งปีในราคา 70,000 ไปปลายจนถึง 80,000 ต้นๆ แล้วแต่ค่าเงินครับพบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ